ดีครับนี่ครับมาซื้อตำบักหุ่งด้วยตำบักหุ่งอีสานครับผม
สำบายดีพี่น้อง
ผัวเมียให้เมียใช้ผัว
สำบายดีพี่น้องคือไอ้การใช่วะ
สวัสดีสวัสดี
สำบายดีนะครับ
อะไรตำบักหุ่งตำทะเลตำ
มื้อนี้ที่บ้าน ทุ่ง คำโอกนะครับทุ่งคำโอก
ฟังชื่อเด้อ ทุ่งนาง
ทุ่งนาง
ทุ่งนางโอกใช่ไหมไม่ใช่
ก็ทุ่งนางโอ่งจริงๆก็อยู่ถ้ากลางทุ่งเลยนะคุณ
ทุ่งนางฮักแพงใช่ไหมคะ
ได้ค่ะมือ
ทุ่งนางโอกเออบ่แม่นทุ่งคำโอก ทุ่งนางโอกเออตามตัวละเนาะมันแปลว่าอย่างแม่
ที่ไม่สมัยเมื่อก่อนนี้จะเป็นที่
มันมีความหมายว่าจังไดแม่ ทุ่งนางโอก
โอ้ทุ่งนางโอกตะก้อนบ้านเพิ่นมีอพยพมา
จ้ะ
อพยพมาแต่ใส่แม่ก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าเพิ่นไม่มันทุกข์มันยากมันอึดอยากอึดกินจังซี่นะ
จ้ะ
ก็เลยมีหัวอีโอกเว้าภาษาอีสานเฮา
โอ้หัวอีโอก
จ้า
จ้ะ
เพิ่นก็เลยตั้งชื่อน้ำ
หนองน้ำเยอะใช่ไหมแม่
น้ำฮะ
เป็นหนองน้ำเยอะ
ไม่มี
หัวอีโอก
รู้ว่าเขาทำโอ่งขาย
มันมีหัว
หัวอีโอก
ชนิดหนึ่งพืชชนิดหนึ่งน่ะ
เอาเขาเฮ็ดหยังกินแม่
เขาก็สิคือแหวคือหยังเขาแม่ก็บ่เห็นจักเทีย
โอ้
ก็สิมากินแบบว่าอึดว่าหยังก็กินได้นะเป็นผลเป็น เป็นแบบ
เป็นมันชนิดหนึ่ง
เป็นคล้ายๆ
หัวอีโอก
มันเผาจังซี่น่ะนะ
อืม
ก็เลยใส่ภาษานี่
โอ้
ภาษานี่
มันอึดมันอยากตะกี้มีแต่หัวอีโอกเนาะ
จ้า
คันสิเรียกอีโอกอีโอกมันก็
เลยบ่สุภาพ
บ่สุภาพปานใดเนาะเออ
คำอีนี่บ่แม่นนะ A B C D เพิ่นก็คือว่าอยู่แล้ว
ต้องเป็นนางเนาะ ก็เลยเป็นทุ่งนางโอกส่วนตัวละ สมัยตะกี้นะครับฮู้แล้วบัดตอนนี้นะครับ
เออเหมือนอะไรเหมือนที่เขาประกวดไอ้นางสาวไทยอ่ะ ที่พี่ณวัฒน์ทำอ่ะ ทำแขวนคอไปเลย คุณอยากได้สแกนเลย
เอมมี่กินหอยเป็นอยู่บ่ลุง กินตำหอยก็เป็นมันนั่นนะ
กินเป็นจ้ะ
ถามเขาแปลกอ่ะ
เอาก็
อันนี้เดี๋ยวถามนี่มา
หน้า หน้าเหมือนญี่ปุ่น
วันนี้มาใคร วันนี้มาใคร
วันนี้ตอนนี้มาคนเดียว
แต่ว่าแฟนไม่มา
อยู่บนรถยังไม่ลงมาตอนนี้
รถจอดที่ไหนน่ะ
นู่นแล้ว60 บาท
โอ้นู่น
ลงพิษมองที่ข้านกลับไปอีก
โอ้
ลงพิษมอง ขึ้นก่อนบ่เห็นหักแพงขึ้นก่อนอยู่ กันทล่มบ่เห็น
ไม่มาไม่มาลา
ไม่มา แต่ว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้ไป มาเสยนะครับ เมื่อคืน
นี่น้องแดงมานี่ฮะดู โคตรนะครับพี่ ดูครับเขายำแล้วครับผม
น้องฮักแพงวรัญญาพรสาวน้อยรำเพลินโชว์
ผมบุกหลังร้านด้วยพี่น้อง
สั่งตำหรือสั่งยำกันนี่
เอาอะไรคะ สั่งได้นะคะ เดี๋ยวเดียวได้ทำให้ค่ะ
เจ๊สนจะเลี้ยงเนี่ย
ไม่มีตังค์ละค่ะจะเลี้ยง FC จะเลี้ยงค่ะ จะกินอะไรคะตามสายบัวนะคะ บอกเจ๊นะคะเดี๋ยวเจ๊จะทำให้กินนะคะ
คุณนะ
คนเรามากแล้วก็อากาศร้อน
หนูไม่กล้าไปด้วยเลยเด้อบัดนี้
อากาศร้อน
ขนาด30กว่านะวันนี้น่ะ อีก5-6วันนี้40กว่าเกือบ50องศา เบิ่งกันดีๆแน่เด้อเบิ่งพอสนดีๆแน่
ร้อน ร้อนดีหลี
อากาศร้อนมันจะเปลี่ยน
อากาศร้อนจะกินยาในบอน่ะนะ
ไม่ได้กินยามันน่ากินน้ำเป็น10 ขวดวันวัน
ความดันนะ
โอ้มันร้อนแบบ ร้อนแบบสุดยอดแบบร้อนแบบโอ้
น้องฮักแพงร้องกี่เพลงลูก
ยหนอ
ค่ะ
น้องฮักแพงร้องกี่เพลงลูก
มื้อนี้สองเพลงค่ะเพราะว่ามีโซเฟีย
วันนี้สองเพลงบ่
แต่ว่ามื้อนี้สิซ้อมโชว์วันที่2 ค่ะ
อะไรยำมาม่า
อ๋อ ช่วง check sound บ่
แม่นค่ะ
เอ้ามาตอนนี้
ใช้สั่งยำทะเล
ไป ซ้อมโชว์หยัง
ต้องมาลุ้นนะคะว่าพี่เอมี่จะได้เต้นเพลงน้องไหม
ต้องมากินที่ทะเลนั่นเหรอ
อะไรนะ
ไม่ได้เต้นก็ต้องเต้นค่ะ
เดี๋ยวหนูสิเข้าไปเต้นกับพี่เอมี่
ไม่ได้เต้นก็ต้องเต้นนี่
แต่ว่าถ้ามื้อใดที่ลำช้างทองก็อาจจะบ่ได้เต้น
ผมมีบางสิ่งบางอย่างที่ผมสิเว้าอยู่ แต่ว่า
อย่างน้องมาหา มีอะไรเอ่ย
เนี่ยน้องอาจจะยังบ่ฮู้ว่าที่ผมได้มายืนอยู่จุดนี้ญ้อนผู้ใด
หืม
คลิปเปิดตัวผมอยู่ใด
อ๋อ เฮาคุยกันเทื่อแรกได้เนาะ
เย็นมานี่มันเริ่มเนี่ยครับ
แม่นครับ
คลิปแอดมินมาหาอยู่ช่อง
อากาศเริ่มลงแล้วเนี่ย มันเริ่มเรารู้สึกว่าตัวเราเริ่มเย็น
ดีเจสาวน้ำยืนนะครับ
ครั้งแรก
แล้วก็บ่คิดบ่ฝันเด้ว่าเพิ่น
อากาศแบบนี้มันทำให้
สิมาเป็น
แอดมิน
แอดมินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ มาแบบไม่ได้นัดหมายด้วยนะนี่
รถมอไซค์ไปฮอด ผม
อุ้ยคักเนาะ
ยังงงเลย ฝ่ายผูกแขนยังเต็มมือเลย
สึกปุ๊บมาปั๊บเลยไหม
ยังรำลึกเข้าซุมื้อนี้
สึกจากพระปุ๊บมาปั๊บเลยบ่น่าเชื่อเนาะ แล้วก็ได้มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาอยู่กับบอสโจนะครับ นี่
ไปครับ
อยู่แถวบ้านเรียกอะไร
เนี่ยเป็นของที่ผมชอบมันเป็นลูกชิ้นนึ่งเพราะว่ามันไม่มีน้ำมันก็จะนึ่งขึ้นมาด้วยน้ำธรรมชาติของเรา
อืม ไอร้อนเนาะ
ไก่ร้อนแล้วมันจะสุกข้าวเราเอาไปทอดปุ๊บเคลือบน้ำมัน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อจะค่อยจะตำให้กินเด้อแซ่บๆ
อืมแม่น ของกินหลายอีหลี
ตื่น
สั่งแล้วตำเองก็ได้ใช่ไหมเนี่ย
ไปเสร็จแล้วอันผู้เพิ่น
โอ้
เอาลองตามให้ดูหน่อย
ไป
เอาลูกฉันอยู่ไส เอาอันตำมัน ปลาร้าให้แน่
เชิญเลยค่ะตำเองเลยค่ะ
ค่ะมันสิเบียตำรวจสิจับ แต่ให้ตำเอาเอง
บ่ทันฮอดหน้าเวทีอยู่พี่น้องนะครับนี่
เสียบ
มาพ้อแอดมินมาหานะครับ
ดี ทำงานดีครับ
มาพ้อ น้องฮักแพงน้องเอมมี่นะครับ
เจ้าต้องถามว่าพอวันนี้เจอคนตลกด้วยอย่างเงี้ย
บ่าวสน ลำเพลิน Official
อ้าว คำว่า official เนี่ยมันเป็นแบบ
พี่ว่าคะเมื่อไหร่จะมา
โดดเด่นในตัวของผมเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่บอสนลำเพลิน official
น่ะ
ไม่มีคนพูดแบบนี้เลยเห
คือ มันต้องมีแบบ
รอ
คือยูทูบเบอร์มันต้องมีคำประจำตัว
Official สวัสดีครับสวัสดีครับบอสนลำเพลิน
ใช่
official เสียงหัวเราะก็กินขาดแล้วนะ เออว่าไม่มีใครจ้างเป็นตลกก็พูดไปก็มีใครหัวเราะเราหรอก
อุ้ย มานำกันอยู่แต่ว่าอีกคนหนึ่งใส่แม็กอีกคนหนึ่งใส่ลี่แม่เบิ่งตีล่ะ นี่เสื้อสีนี่สีแดงๆสีเลือดหมูนี่ มาคนละค่ายได้มานำกันแต่มาคนละค่ายได้นี่ คนแรกมากับค่ายแม็กนะครับ สวัสดีจ้าแม่
มานำกันบ่นี่
มา
เอาทำไมไม่ใส่เสื้อสีเดียวกันล่ะ
ใส่สีเดียวกันอยู่แต่ว่าคนละค่ายน่ะแม็กลีแม็กวาซาน แฟนคลับบอกครับมื้อนี้เขานั่งมาซื่อๆเนาะครับอะไร
เสียผู้ได้เฮา ไปน้ำทุกหม่อง
อยู่เสเมื่อคืนก็อยู่เสเอาเมื่อคืนก่อนก็อยู่เส
นั่นแล้วล่ะเสียก็ไปเสียแล้ว
เนี่ย
บรรทงก็มาบรรทง
ปฏิโต อยู่เสลภูมิก็ยังหน้าใหม่พี่น้องเบิ่งตีลาเนาะนะครับ ขนาดเพิ่งไปเล่นเสลภูมิมาเด้นั่นนะ
โอ้ผู้ใดอ้อให้ ฟาดขึ้น
เอาเบิ่งเบิ่ง
เร็วค่ะ
ได้แล้ว ไปแล้วนะครับ ฮักแพงได้ ยำทั้งยำทั้งตำนะครับ เนื้อกินนะครับ ช่วงแรง ก่อนเข้าหลังเวทีนะครับ <laughs> เข้าไปกันเบิดละ <laughs> ไปสิพาไปเบิ่ง หน้าเวทีเดบัตตานีนะครับ สุกแล้วสุกแล้วนะครับมาเมื่อกี้บ่ทันสุกอยู่
คนมาถาเขาจี้ก็สิ้นหลอด
ไม่มีค่ะอีหลีหนูกินบ่ได้อีหลี
เรียนเบิดแต่ละ
เป็นหยังเป็นหมู่อุ้งอิง
เป็นน้องใช่
เอาสาวอันนั้นเด็สาวหยังก่อนสาวร้อยเอ็ดน่ะสาวเสรภูมิแม่นอยู่บ่ลูก
น้องฮักแพงจ้า แมน สาวเสลภูมิเดี๋ยวตรงนี้เราได้เพลงนี้นะ พูนเวทีพี่น้องอยู่กลางทุ่งนา นะครับ ห้ามอย่างเดียวคือห้ามฝนตกนะครับ ขอบคุณหลายนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านหน้าเวทีนะครับ บ่ทันฮอดจักเทื่อเนาะนะครับ นี่ จริงๆ ทางลงมานี่นะครับ ออกง่ายๆ นะครับ ผมอ้อมไปในบ้านพุ้นนะครับ แต่ว่ามื้อแลงนี่รับรองบ่มีหม่องไปเลยนะครับ มื้อแลงบ่มีหม่องไปเลยนะครับเนี่ย เด็กน้อยอยากได้โป่ง ขอบคุณหลายนะครับ พ้อกันคลิปใหม่เด้อเนาะนะครับ มีความสุขหลายๆ นะครับ สวัสดีครับ